วัสดีครับวันนี้เฮียสุวิทย์นะครับ เพิ่งได้รถคันนี้มาจากลูกค้าสดๆร้อนๆนะครับ เป็นรถซีวิก รุ่นไฮบริดนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีสปอตไลท์นะครับแล้วเป็นสีขาวมุกนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับ เพิ่งได้มาครับรถยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ นี่นะครับ แต่เสน่ห์ของมันอยู่ที่นะครับไมล์แค่หนึ่งแสนโลนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นไฮบริดนะฮะใครอยากได้รถรุ่นนี้นะครับ มาหาเฮียสุวิทย์ด่วนเลยนะครับ เพิ่งได้มาสดสดร้อนๆนะครับ ทะเบียนสามกไก่ชเชอหกสองสองแปดนะครับ สีขาวจั๊วหน้าเจ๊อันนี้นะครับ พร้อมใช้งานไปส่งกับลูกค้านะครับ ใช้เงินดาวน์เพียง เก้า บาท ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะครับ จัดได้เกือบ ห้าแสนไม่ขายนะครับ คันนี้ขายเพียงนะครับ ย้ำเลยนะครับ ขายเพียงนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจโทรสายด่วนเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สี่ สาม สี่ สี่ สอง ได้โปรโมชั่นส่วนบาทจันทร์ใช้เงินดาวน์เพียง เก้า บาทขับฟรี